แม่ของโรนัลโด้เผย คนรักในอุดมคติของลูกชายฉันคือลิซ่าวง BLACKPINK ในบทสนทนาที่ดูเหมือนเป็นเรื่องปกติในบ้านเกิดของเธอ ที่เกาะมาเดลา DoloresAveiro คุณแม่ของคริสเตียโน โรนัลโด ได้เปิดเผยความลับที่ทำให้ทั้งวงการฟุตบอล และวงการเคป๊อปต้องสั่นคลอน เธอพูดด้วยเสียงหัวเราะ แต่เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจว่า คนรักในอุดมคติของลูกชายฉัน คือลิซ่าวง BLACKPINK ทั้งห้องแถลงข่าวเงียบกริบ จากนั้นก็เสียงดังราวกับตลาด เพียงไม่กี่นาทีหลังจากคำพูดนั้น แฟนๆเคป๊อปเกาหลีก็กระสับกระส่าย แฟนฟุตบอลโปรตุเกสแทบไม่อยากเชื่อหูตัวเอง หนังสือพิมพ์ชั้นนำพาดหัวข่าวทันทีว่าลิซ่าลูกสะใภ้ในฝันของตระกูลโรนัลโด คุณโดโลเรสกล่าวว่าโรนัลโดชื่นชมผู้หญิงที่เป็นตัวของตัวเอง มีความสามารถ และมีวินัยอยู่เสมอ และเธอเชื่อว่าลิซ่าคือแบบอย่างของความสมบูรณ์แบบ สง่างาม แข็งแกร่ง และมีจิตใจดี เธอถึงกับพูดติดตลก แต่ดูเหมือนจริงมาก ถ้าเขาพาลิซ่ากลับบ้าน ฉันจะเซ็นชื่อให้ทันที ไม่ต้องคิดมาก นักข่าวหัวเราะลั่น แต่แฟนๆ ต่างตื่นเต้นกันใหญ่ ผู้คนต่างรอให้โรนัลโดพูดออกมา และสุดท้ายเขาก็ได้แค่คอมเมนต์สั้นๆ ใต้โพสต์ของคุณแม่ว่า แม่ ขอร้อง แม่ ได้โปรด แค่ประโยคเดียวก็ทำให้แฟนๆ หัวเราะกันลั่น ความอึดอัดนั้นยิ่งทำให้เรื่องราวยิ่งกลายเป็นไวรัลในตอนท้ายของการบรรยาย คุณโดโลเรสเสริมว่า ฉันแค่อยากให้ลูกชายของฉันมีความสุข แต่ถ้าฉันต้องเลือก ฉันจะเลือกลิซ่า เรื่องราวนี้กลายเป็นหนึ่งในดราม่าที่น่าสนใจที่สุด ระหว่างสองชุมชนแฟนคลับที่ใหญ่ที่สุดในโลกทันที และตอนนี้ผู้คนต่างรอคอยสิ่งเดียว ลิซ่าจะเห็นด้วยไหม